ทักทายกันยาม เย็นครับผม กินตำซั่ว เลือกกับเลย ตำซั่ว ตำซั่วตำตำปลานี่แหละ ครับ น้องสาวซื้อมา ขอบใจหลาย ร่ำรวยทุกคน ฮะ บักถั่ว แต่เขาว่ามัน ผัก งามบักถั่วฝักยาว อื้อ ทิ่ม เคยมาบ่ ถั่ว แต่มันโพด ก็จะลองสร้างคลิปยาวจัก สองนาทีสามนาทีครับ กินตำบักหุ่ง ปกติกิน บ่ได้กินซุมื้อ นานทีกินเทื่อหนึ่งครับ ซุมื้อก็ท้องบ่ค่อยดี มักมัก มันจะ สุดยอดเลยครับ บ๊ายบาย พบกันใหม่คลิปหน้านะครับเนาะ